ดูอีกหนึ่งช่วงครับบรรยากาศในกลุ่ม เช้านี้ พี่ปาร์คมิน จัดเต็ม วันนี้สวไม่มา พี่มินเพิ่มความเร็ว up speed สามห้าแล้วสุดยอดฮะโรเบิร์ตฮะ และนี่ฮะ
ครับมาแล้วโอ้
ลูกโบแลแม่ยะโม
หายไปหลายวันเมื่อวานเสียดายไม่ได้ออกผ่อนน้อยไปหน่อยก็เลย
โอ้โห
ต้อง save ตัวเอง มาแล้วครับมาแล้วที่สำคัญสีฟ้าวันนี้มาเจอกันแล้วเป็นพีซีปฏิห้าออกจักรยานนะฮะ
สุดยอด
ที่ไม่ใช่ไม่มาไม่รู้
ไอ้ยะ มาเต็มฮะ
ไม่สู้ครับบอกเลยนะครับมาแล้ววันนี้ happy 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 ต้องกันเรามาเจอกันครับผมปั่นเพื่อสุขภาพดูแลสุขภาพไปด้วยกันครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ไป
ขอบคุณในที่ตีห้านะครับตากล้องกันตนา มาครั้งหนึ่งผมต้องวางตัวหน่อย
ไป สุขยามเช้ากับชาวตีห้าฮะ บันทึกความทรงจำบนเส้นทางสร้างสุข ไปกันต่อฮะ
ครับยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย
ทักทายฮูหยินฮะ สุดยอด สาวสวยแรงดีฮะ แบง พี่ พี่เก่ง นะ โอ้ วันนี้หัวลาก ทำตึงน่องเลยพี่แนน พอไม่มีสวนี่ พี่มิน จัดหนักอีกแล้ว โอ้ย ตากล้องหอบมากวันนี้ เป็นไงพี่หมี สุดยอด สงสัย หัวลากเก็บกดวันนี้ สุดๆหลังให้มาถามว่า หัวลากเก็บกดหรือเปล่าครับ
ข้างหลังขึ้นมาเลย
<laughs> โอ้โห
บอกให้ข้างหลังขึ้นมาเลย
แรงดีเหลือเกิน เหนื่อยฮะไป จัดไปใจมันรัก ยาวไป ยาวไปฮะ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยขอบคุณครับ
สุดยอด ไป นี่ฮะ ปิดท้ายขบวน โดยพี่โยและโปรเบิร์ตฮะไปฮะ ไม่สู้แต่ก็แพ้